สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเขียนจดหมายนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ จดหมายก็มีความสำคัญน้อยลงเนาะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุค ไร้พรมแดน ก็เปลี่ยนจากการที่ จะเขียนจดหมายก็ไม่ใช่โทรศัพท์ ซึ่งมันไวกว่านะคะ ติดต่อสื่อสารกันได้ รวดเร็ว แต่ถึงแม้จะ การเขียนจดหมายจะมีความสำคัญน้อยลง เราก็ยัง ต้องเขียนเพื่อให้เรา ได้เรียนรู้ว่าการเขียนจดหมายนั้น เป็นอย่างไร วันนี้คุณครูก็จะมาบอกมาพูดเกี่ยวกับการขึ้นต้นของ จดหมายและการลงท้าย ถ้านักเรียนจะได้ทราบเพราะว่ามันมีอยู่ในบทเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ การเขียนจดหมายถึงผู้ปกครอง เช่นคุณพ่อคุณแม่ นอกจากนั้นยังเครือญาติของเรา ลุงป้าน้าอานะคะ การคำขึ้นต้น ก็ กราบเท้าคุณพ่อ ที่เคารพ อย่างสูง นะคะ แล้วหลังจากนั้นนักเรียนก็ย่อหน้านิดนึง ก็เขียนเนื้อความที่นักเรียนจะเขียนถึง คุณพ่อคุณแม่ว่าอย่างไง แล้วคำลงท้ายก็สุดท้ายนี้ นะคะ ก่อนที่จะสุดท้ายนี้ แล้วก็ คำลงท้ายก็คือด้วยความเคารพอย่างสูง อันนี้คือจดหมายถึงเครือญาติและ ผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่วนจดหมายถึง พระภิกษุสงฆ์ก็จะใช้เปลี่ยนจากคำขึ้นต้น เป็น นมัสการนะคะ แล้วก็เนื้อความที่นักเรียนเขียนถึงพระภิกษุสงฆ์ต่อไป แล้วก็คำลงท้าย ก็จะเป็นขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง